สวัสดีทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bright d nanonioh วันนี้ผมก็จะมาเล่นเออไม่เชิงเล่นนะครับ เป็นการอธิบายการ์ดใหม่ที่เพิ่งออกมาใหม่สดๆร้อนๆเลย ซึ่งเป็นการ์ดของเอ่อกลุ่ม Stardust Dragon นะครับ ก็โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็น edopro เช่นเคยจากคลิปก่อนหน้านั้นเลย โดยการ์ดที่ออกมาใหม่อ่ะจะเป็นออกในแนว support การอัญเชิญแบบมังกรชำระบาปนะครับ Majestic เนี่ยอย่างที่ปรากฏในยูกิภาคไฟดี ซึ่งตัว Stardust Dragon ที่เป็นตัว synchro ใหม่เนี่ยก็มีเหมือนกันตัวนี้เลยครับ Shooting Majestic Star Dragon นะครับ พันตี สี่พัน พลังป้องกัน สามพันสามร้อย เลเวล สิบเอ็ด ธาตุลม เป็นมังกร synchro โดยรวมแล้วผมคิดว่าไอ้เจ้าพลังของ Shooting Majestic เอ่อ Majestic Star Dragon เนี่ยจะคล้ายๆกับ Stardust Buster Mode อยู่พอสมควร ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับ ตัว Stardust Buster Mode เนี่ยการอัญเชิญเขาเมื่อก่อนจะยาก แต่ว่าตอนนี้ง่ายแล้วนะครับ ใช้การ์ดแค่ใบเดียวก็สามารถอัญเชิญได้แล้ว Shooting Majestic Star Dragon นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเอฟเฟกต์ยาวๆเลย ก็คือการอัญเชิญตรงนี้จำเป็นต้องมีมังกรชำระบาป แล้วก็ monster เอ่อมังกร synchro ที่ไม่ใช่ tuner อีกหนึ่งตัวใช่ไหมอ่ะหนึ่งตัวขึ้นไป ซึ่งจะต้องอัญเชิญแบบพิเศษจากการ synchro ก่อนเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราอัญเชิญตัวนี้แบบ synchro มาสำเร็จแล้วอยู่ในสุสานหรืออะไรเงี้ยเราสามารถชุบชีวิตเรียกออกมาแบบพิเศษ โดยไม่ต้อง synchro ก็ได้นะครับ turn ละหนึ่งครั้งเนี่ยเขาจะยกเลิกเอฟเฟกของ Monster Effect บนสนามของฝั่งตรงข้ามตามจำนวน Stardust Dragon หรือว่า Monster Synchro ที่มีคำว่า Stardust Dragon อยู่ในเอฟเฟกนะครับ ตามจำนวนนี้ในสุสานเลย การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้เต็มที่ก็คือ สอง ครั้งในหนึ่ง Battle Phase พันโจมตี สี่พัน นะครับ ถ้าเกิดเล่นแบบทั่วไปแล้วเนี่ย คือไม่ใช่ สี่พันนะร้อย point แล้วจะอยู่ที่ แปดพัน ถ้าการ์ดใบนี้โจมตีเข้าร้อย point สองครั้งก็คือชนะเลยนั่นเอง turn ละครั้งนะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับใช้การ์ดหรือใช้เอฟเฟกของการ์ด เราสามารถ remove การ์ดใบนี้ออก แล้วก็ยกเลิกการใช้เอฟเฟกการ์ดใบนั้น แล้วก็ remove การ์ดใบนั้นออกจากเกม ส่วน end phase เนี่ยเราก็อัญเชิญตัวนี้กลับเข้ามาได้นะครับ ยังตามกันทันอยู่ใช่ไหมครับเจ้าตัว Shooting Majestic Star Dragon เนี่ยเขามี สาม เอฟเฟกเลย ถ้าไม่นับเงื่อนไขในการอัญเชิญนอกเหนือจากการ synchro นะครับ ก็อย่างแรกยกเลิกเอฟเฟกของ Monster Effect บนสนามฝ่ายตรงข้ามตามจำนวนการ์ด Stardust Dragon หรือ Monster Synchro ที่มีคำว่า Stardust Dragon อยู่ในเอฟเฟกในสุสานนะครับ ตามจำนวนในสุสาน ก็ถ้าสมมติว่าเรามี Stardust Dragon สาม ตัวอยู่ในสุสานเราก็สามารถยกเลิกเอฟเฟกต์ของ monster ที่อยู่บนสนามฝ่ายตรงข้ามได้เต็มที่ก็คือ สาม ตัวเลยนั่นเอง แล้วก็การ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้เต็มที่ สอง ครั้งในหนึ่ง Battle Phase นี่คือเอฟเฟกต์ที่ สอง และเอฟเฟกต์ที่ สาม น่าจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีที่สุดก็คือยกเลิกเอฟเฟกต์ของการ์ด แล้วก็รีมูฟการ์ดใบนั้นทิ้งแลกกับการที่เรารีมูฟการ์ดใบนี้ออกนอกเกม แล้ว end phase เราค่อยอัญเชิญออกมาใหม่แบบนี้นะครับ จะเป็นการรวมเอฟเฟกต์ของ Stardust ตัวอื่นเนี่ยเข้ามาอยู่ในตัวนี้ ซึ่งการอัญเชิญนี้ก็ค่อนข้างยาก เพราะว่าเราเออเขามีเลเวล สิบเอ็ด แล้วจำเป็นต้องมี Majestic Dragon Majestic Dragon ก็คือมังกรชำระบาป เดี๋ยวผมจะ search ให้ดูเอ่อ Majestic Dragon ตัวนี้ นี่นะ ตัวนี้เป็นตัว original นะครับ ก็จะเป็นการ synchro ตัว Stardust อ่ะกับตัว Majestic Dragon แล้วก็ Monster อีกสักตัวหนึ่งให้เลเวลครบ สิบ แล้วก็จะเรียกเอ่อมังกรชำระบาป Majestic Star Dragon ได้ แล้วก็ถ้าเป็นเจ้าตัวเนี้ยเลเวล สิบเอ็ดอ่ะนั่นหมายความว่าคุณอาจจะต้องเอาตัวเนี้ยมา synchro กับมังกรชำระบาปอีกรอบนึง ซึ่งมันค่อนข้างจะยุ่งยากนั่นเอง เขาก็เลยมีการ support มาเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็มีหนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดใบ ณ ตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ผมอัดคลิป มี เจ็ด ใบ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละใบ โดยหลักๆอ่ะเราจะพึ่งพระเอกกับนางเอกอยู่ สอง ตัวนะครับ ก็คือ Stardust Synchron แล้วก็ Stardust Trail ตัวนี้ก็สำคัญ ตัวนี้ความจริงตัวนี้ก็พระเอกเหมือนกันนะครับ Wish Converging Dragon ตัวนี้จะออกมาเป็นร่างอัปเกรดของ Majestic Dragon แต่มีข้อจำกัดเพิ่มมาอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวผมจะอธิบายให้นะครับ แล้วก็มีการ์ดเวท support ในการอัญเชิญ โดยเฉพาะใบนี้ Arriving Miracle นี่สำคัญมาก ส่วนการ์ดใบนี้มันเป็นเหมือนกับการ์ดเสริมนะครับ เสริมให้แข็งแกร่งขึ้นเฉยๆอ่ะ มาเริ่มกันเลย Stardust Synchron นะครับ เอฟเฟกต์ของเขาก็คือเมื่อเจ้าตัวเนี้ยอยู่บนมือหรือว่าอยู่ในสุสานนะ เราจะสามารถ release บูชายัญ monster บนสนาม หนึ่ง ตัว เพื่ออัญเชิญการ์ดใบนี้ออกมาได้เลย ไม่ว่าจะอยู่บนมือในสุสานนะ อัญเชิญออกมาได้ แต่ว่าถ้าออกจากสนามอะให้รีมูฟแทนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะใช้ได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย หลังจากที่อัญเชิญการ์ดใบนี้ด้วยวิธีนี้ได้สำเร็จนะครับตลอด turn นี้เราจะไม่สามารถอัญเชิญ monster จาก Extra Deck ใดๆได้อีก ยกเว้น monster ประเภท synchro นะครับ ก็คือการ์ดสีขาวเนี่ย นี่ก็คือเอฟเฟกต์ส่วนที่หนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์ส่วนที่ สอง ก็คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรืออัญเชิญแบบพิเศษได้สำเร็จ เราสามารถนำการ์ดเวทมนต์หรือกับดัก ที่มีการระบุจำเพาะเจาะจงถึงคำว่า Stardust Dragon น่ะในเอฟเฟกต์จากใน deck ขึ้นมือได้ หนึ่ง ใบ แล้วสุดท้ายก็คือเขาบอกว่าเราสามารถใช้เอฟเฟกต์แต่ละอย่างของการ์ดตัวเนี้ย Stardust Synchron ได้ turn ละหนึ่งครั้งเท่านั้น ก็คือเต็มที่เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษได้ แล้วก็สามารถเอาพวกเวทกับดักที่มีคำว่า Stardust เนี่ยคือเอ่อ Stardust Dragon เนี่ยขึ้นมือได้หนึ่งใบ อันนี้ก็คือเต็มที่เราจะใช้ได้ สอง อย่าง โดยเวทกับดักที่มีคำว่า Stardust ก็จะเป็นเวทกับดักที่ออกมาใหม่เลย Stardust Illuminate อ่าตัวนี้ไม่น่าจะได้มั้ยเอ้ยได้ได้ได้ เพราะว่ามีคำว่า Stardust Dragon อยู่ในอยู่ในเอฟเฟกต์ Arriving Miracle ก็มีคำว่า Stardust Dragon อยู่ในเอฟเฟกต์เหมือนกัน Majestic Mirage ก็มีเหมือนกัน มีใช่ไหมอ่ามีก็สามไอ้ทั้งหมดเนี้ยสามารถเอาขึ้นมือได้นะครับ ด้วยเอฟเฟกต์ของเจ้าตัวนี้ ต่อมาก็คือ Stardust Trail นะครับ monster ตัวนี้สี่ดาวธาตุแสงพลังโจมตี ห้าร้อย แต่พลังป้องกัน สองพัน เป็นเผ่ามังกรนะ ตัวนี้เผ่ามังกร เอฟเฟกต์ของเจ้าตัว Stardust Trail ก็คือถ้ามี monster บนสนามเรานะครับ ถูกสังเวย ถูกบูชายัญ เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากในสุสานของเราได้ แตกต่างกับตัว Stardust Synchron นะครับ ตัวนี้ก็คือเราจะอัญเชิญออกมาได้เอง โดยการบูชายัญ monster จะอัญเชิญจากบนมือในสุสานก็ได้ แต่เจ้าตัวนี้จะเรียกออกมาได้ก็ต้องอยู่ในสุสานก่อนนะครับ แล้วก็เงื่อนไขก็คือ monster บนสนามเราถูกบูชายัญ พอมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเราสมมติว่าผมบูชายัญ Stardust Dragon เพื่อเรียก Stardust Synchron เนี่ย ตัว Stardust Trail ในสุสานนะเราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษออกมาได้ ทีนี้เราก็จะมี monster tuner สี่ดาว แล้วก็ monster ที่ไม่ใช่ tuner สี่ดาว แล้วก็อัญเชิญออกมาได้เลย Stardust Dragon อีกหนึ่งตัวอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่ว่าหลังจากอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์ของมันเองอะถ้าออกจากสนามให้รีมูฟออกจากเกม ถ้าเราอัญเชิญแบบ synchro monster synchro ที่มีคำว่า Warrior Synchron หรือว่า Stardust นะครับ โดยใช้เจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวประกอบในการ synchro เราสามารถอัญเชิญโทเค็นนะครับ เป็นโทเค็นเผ่ามังกรธาตุแสงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีพลังป้องกันศูนย์เรียกว่า Stardust Token เนี่ยเดี๋ยวออกมาบนสนามได้หนึ่งตัว ต่อมาก็คือ Wish Converging Dragon นะครับ ตัวนี้จะเป็นร่างอัปเกรดของ Majestic Dragon ขอไปดูที่ร่างเก่าก่อน Majestic Dragon มังกรชำระบาป มังกรธาตุแสงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีพลังป้องกันศูนย์เป็น tuner เงื่อนไขของเขาก็มีแค่อย่างเดียวก็คือเอาไปใช้เป็นส่วนประกอบในการเอ่อเรียก synchro ไม่ได้เลยนอกจากการอัญเชิญ monster synchro ที่มีคำว่า Majestic นะครับ ก็จะมี Majestic Star Dragon แล้วก็ Majestic Red Dragon นะครับสองตัวนี้ยินตามในอนิเมะเลย อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์เขามีแค่นี้ แต่ตัวใหม่เนี่ยครับ Wish Converging Dragon เนี่ย เมื่อเขาอยู่ในสุสานหรือบนสนามอ่ะการ์ดใบนี้จะมีชื่อเป็น Majestic Dragon นั่นเอง ตรงกับเงื่อนไขใช่ไหมครับ ของ Shooting Majestic Star ที่จำเป็นต้องมี Majestic Dragon ตัวนี้ แต่ถ้าเกิดมีตัวนี้อยู่บนสนามในสุสานก็จะเป็นการแทนชื่อเจ้าตัวนี้ไปเลย ก็ใช้ตัวนี้ในการ synchro เพื่อเรียกตัวนี้แทนได้ เงื่อนไขของเขาก็ค่อนข้างลำบากกว่าเดิมก็คือเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษตัวเนี้ย Wish Converging Dragon น่ะได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลยก็คือเอาไปใช้ในการ synchro summon monster ใดๆไม่ได้ นอกจาก monster synchro ที่มีคำว่า Majestic เท่านั้นนะครับ เอฟเฟกต์อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเราจั่วการ์ดได้ใบนี้ เราสามารถแสดงการ์ดใบนี้ให้ฝ่ายตรงข้ามดู แล้วก็อัญเชิญตัวนี้แบบพิเศษได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเรามี monster synchro เผ่ามังกรเลเวลแปดขึ้นไปบนสนามนะครับ อ่าสมมติว่าเราผมมี Stardust Dragon หงายบนสนาม แล้วผมจั่วได้ใบนี้ อัญเชิญเจ้าตัวนี้แบบพิเศษได้สำเร็จ เอฟเฟกต์อีกอย่างเพิ่มเติมก็คือเราจะสามารถอัญเชิญ monster เผ่ามังกรเลเวลหนึ่งนะครับจากใน deck ได้อีกหนึ่งตัว อ่าก็คือมี Stardust Dragon มีเจ้า Tuner ที่เป็น Wish Converging Dragon แถมเจ้าตัวนี้จะเป็นตัวเรียก monster เผ่ามังกรเลเวลหนึ่งอีก ถ้าผมยกตัวอย่างง่ายๆนะ ก็จะขอเคลียร์ก่อนนะฮะ จะเป็น Stardust เสี่ยวหลงมะ อ่า ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ใช่ Tuner นะครับเลเวลหนึ่ง ทีนี้องค์ประกอบก็ครบแล้ว มีตัว Tuner ที่เป็นใช้ชื่อเป็น Majestic Dragon มีมังกรเลเวลแปด แล้วก็มี Stardust เสี่ยวหลง รวมเลเวลได้ สิบ พอดีก็จะอัญเชิญ Majestic Star Dragon ได้นั่นเอง แต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอใช่ไหมครับ เพราะว่าที่เรามาคุยกันวันนี้คือเราจะหาทางอัญเชิญ Shooting Majestic Star Dragon ให้ได้ ดูที่การ์ดเวทกันเลยดีกว่า การ์ดเวทเอาอันที่สำคัญที่สุดเลย Arriving Miracle นะครับ ก็เมื่อเราใช้การ์ดใบนี้จากบนมือนะครับ มันไม่ใช่การกดใช้เอฟเฟกจากบนสนามนะ คือเราเริ่มเล่นการ์ดใบนี้จากบนมือถึงจะใช้เอฟเฟกในส่วนนี้ได้ เอฟเฟกส่วนนี้ก็คือเราสามารถเอามังกรเลเวลหนึ่งนะครับ จากบนมือหรือบน deck ไปวางไว้บนสุดของ deck ได้ นั่นหมายความว่าเราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ จากบนมือหรือใน deck เนี่ยมาไว้บนสุดของ deck ได้ หรือจะเป็น Stardust เสี่ยวหลงก็ได้ หรือจะเป็น Majestic Star Dragon ก็ได้ ขอให้เป็นมังกรเลเวลหนึ่ง เอาจากบนมือหรือใน deck มาไว้วางมาวางไว้บนสุดของ deck เลย ผู้เล่นทุกฝ่ายเลยแล้วกัน ไม่สามารถนำ Stardust Dragon น่ะหรือว่า Synchro Monster ที่มีคำว่า Stardust Dragon อยู่ในในในเอฟเฟกเนี่ย จากบนสนามเนี่ยกลับเข้า Extra Deck ได้นะครับ ก็คือใช้เอฟเฟกของการ์ด เพราะว่า Stardust Dragon เขาเอ่ยป้องกันการใช้การ์ดที่มีเอฟเฟกแนวทำลายใช่ไหมครับ หลายคนก็จะนึกถึงพวกอุปกรณ์ดีดตัว เพื่ออ่าอุปกรณ์ดีดตัวอ่าตัวใบนี้อ่า compulsory evacuation device อ่านำ monster บนสนามกลับขึ้นมือ ถ้าเป็น monster จาก Extra Deck ก็เอากลับ Extra Deck ได้ ก็ถ้าเรามีการ์ดใบนี้หงายหน้าบนสนามทางตระกูล Stardust ที่เป็น Synchro ทั้งหมดเลยเนี่ยก็ไม่รับผลนะครับเราใช้ไม่ได้ แล้วก็เอฟเฟกต์สุดสุดท้ายนะครับที่เป็น core สำคัญเป็นใจความสำคัญในการ อัญเชิญเจ้าตัว Shooting Majestic Star Dragon นะครับก็คือเอฟเฟกต์ส่วนนี้ อันนี้อันนี้ไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ส่วนนี้ส่วนสุดท้ายเนี่ยทำงานตลอดนะครับ หลังจากที่เราใช้การ์ดใบนี้ หลังจากที่เราอัญเชิญแบบ synchro ได้สำเร็จขึ้นมาบนสนามเนี่ย เราสามารถเลือกได้หนึ่งอย่างนะครับ ระหว่างจั่วไพ่หนึ่งใบ หรืออัญเชิญ monster tuner จากบนมือได้แบบพิเศษหนึ่งตัว ซึ่งใน turn หนึ่งอ่ะเราจะสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ได้ไม่ซ้ำกันนะครับ คือถ้าเราใช้แบบจั่วไปแล้ว เราอัญเชิญอีกรอบหนึ่งเราจะจั่วไม่ได้ เราต้องไปใช้อีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คืออัญเชิญ monster tuner แทนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นหมายความว่า combo ก็คือเราใช้การ์ดใบนี้ เพื่อนำเจ้าตัว Wish Converging Dragon ไม่ว่าจะบนมือหรือใน deck เนี่ยมาวางไว้บนสุดของ deck และเมื่อ Synchro Summon เป็น Stardust Dragon ได้สำเร็จ การ์ดใบนี้ก็จะทำงาน แล้วก็จะจั่วหนึ่งใบ พอจั่วได้ตัวนี้ อ้าวเอฟเฟกที่บอกไปไงครับว่าถ้าเราจั่วได้ก็อัญเชิญแบบพิเศษ ทีนี้มี Stardust Dragon อยู่บนสนามแล้วไอ้เจ้าตัวนี้ก็อัญเชิญ monster มังกรเลเวลหนึ่งจากใน deck ได้อีกหนึ่งตัวเลย ก็จะสามารถกลายเป็น Majestic Star Dragon ได้อีกรอบหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าลำดับคร่าวๆง่ายๆ ก็จะเป็นเรียงด้วยเจ้า ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ไอ้เจ้าตัวนี้เรียกแบบพิเศษก็เอาใบนี้ขึ้นมือ ใช้การ์ดใบนี้เพื่อให้เอานี้ไว้บนสุดของ deck เสร็จแล้วก็ synchro summon เรียก stardust เมื่อ synchro สำเร็จจั่วไพ่ได้หนึ่งใบ จั่วไพ่เจ้าเป็นเจ้าตัวนี้ก็อัญเชิญตัวนี้แบบพิเศษไอ้เจ้าตัวนี้เรียกมังกรหนึ่งดาวจากใน deck ได้อีกหนึ่งตัว แล้วก็ได้แล้วครับ Majestic Star Dragon โอเค แต่ว่า ใบอื่นๆล่ะ ใบอื่นก็มีส่วนช่วยนะครับ ก็เราจะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้สำคัญมาก Stardust Illuminate นะครับ เมื่อเราสั่งใช้งานเราสามารถเลือก monster ที่มีคำว่า Stardust อะ จากใน deck เราส่งลงสุสานได้หนึ่งใบ หรือถ้าเรามี monster Synchro เอ่อ Stardust Dragon หรือว่า monster Synchro ที่มีคำว่า Stardust อยู่ในชื่อเนี่ยอยู่ในอยู่ใน text เนี่ย แล้วก็แทนที่เราจะส่งลงสุสานเราอัญเชิญแบบพิเศษได้เลย นี่คือเอฟเฟกส่วนแรกนะครับเอฟเฟกส่วนที่ สอง ก็คือเราสามารถ remove การ์ดใบนี้จากในสุสานเพื่อเลือก monster ที่มีคำว่า Stardust อยู่ในชื่อเนี่ยหนึ่งตัว แล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเพิ่มเลเวลเขาไป หนึ่ง หรือว่าจะลดเลเวลของเขาไป หนึ่ง จนจบ turn นะครับ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกของ Stardust Illuminate หรือก็คือใบนี้ได้ turn ละ หนึ่ง อย่าง ตอนนี้เอฟเฟกมันน่าจะแบบ combo แล้วก็โยงกันไปเรื่อยๆ จนคุณผู้ชมอาจจะงงนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอย่างละเอียดในตอนที่เราเข้าไปอยู่ในโหมด Puzzle นะครับ จะเป็นเหมือนกับฝึกฝึกการต่อ combo ฝึกการใช้การ์ด ฝึกการเลือกการ์ดนะครับ ต่อมา Majestic Absorption ก็คือให้เราเลือก Stardust Dragon บนสนาม หนึ่ง ตัว หรือ Monster Synchro ที่มีคำว่า Stardust Dragon อยู่ใน text ผมใช้คำว่า text แทนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะจะได้ไม่สับสน หลังจากนั้นเราจะเลือกได้ หนึ่ง อย่างระหว่างนำ monster ที่หงายหน้าบนสนามของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมาสวมกับตัว Stardust ที่เราเลือก หรือเจ้าตัว Stardust ที่เราเลือกสามารถโจมตีได้โดยตรงใน turn นี้ หรือทุกครั้งที่ตัว monster ที่เราเลือก Stardust เนี่ย สามารถทำลาย monster อีกฝ่ายจากการต่อสู้ได้สำเร็จ ให้สร้างความเสียหายให้กับ ฝ่ายตรงข้ามเท่ากับพลังโจมตีต้นของ monster ที่ถูกทำลายนะครับ โดยเราสามารถใช้งานการ์ด Majestic Absorption หรือการ์ดเบเนตได้ turn ละหนึ่งใบเท่านั้น ส่วนการ์ดกับดักเป็นกับกับดักต่อเนื่องนะครับ Majestic Mirage ถ้าเอ่อ Stardust Dragon หรือ Monster Synchro ที่มีคำว่า Stardust Dragon อยู่ใน text เนี่ยถูกนำออกจากสนามนะครับ ไม่ว่าจะกลับขึ้นมือกลับเข้า Extra Deck ถูกทำลายอะไรอย่างนี้นะครับ เราสามารถใช้งานเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ได้ เอฟเฟกของเขาจะมี สาม อย่าง ซึ่งเราไม่สามารถเลือกซ้ำได้นะครับ ในระหว่าง turn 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 หนึ่งเอฟเฟกอย่างแรกก็คือเราสามารถอัญเชิญเจ้าตัวนั้นนั่นแหละแบบพิเศษได้เลย หมายถึงถ้า stardust เราถูกทำลายแล้วก็อัญเชิญออกมาเลย stardust เรากลับขึ้นมือแล้วก็อัญเชิญออกมาได้เลย ก็เสริมให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไป เอฟเฟกส่วนที่ สอง ก็คือเมื่อ stardust หรือ Monster Synchro ที่มีชื่อ Stardust Dragon เนี่ย เอ่อออกจากสนาม ให้เรา remove card monster จากบนสนามฝ่ายตรงข้าม หรือว่าในสุสานออกได้หนึ่งตัว แล้วก็เอฟเฟกต์สุดท้ายนะครับ ก็คือ damage ที่เราจะได้รับใน turn นี้ตลอดทั้ง turn นี้จะถูกหารครึ่ง โอเค พอเรารู้คร่าวๆแล้ว เดี๋ยวไปในส่วนของ puzzle เลยกันเลยดีกว่า โอเค ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง puzzle นะครับ โดยอย่างแรกที่เราจำเป็นก็คือเราจะต้องอัญเชิญเจ้าตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปใช่ไหมครับ เราสามารถทำได้สองทางขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใส่ deck อะไร เอ้ยใส่การ์ดอะไรไปใน deck สมมุติผมจะลองใช้ Summoner Monk นะครับ Summoner Monk เนี่ยเมื่ออัญเชิญปกติได้สำเร็จเขาจะเปลี่ยนต้องป้องกัน turn ละหนึ่งครั้งสามารถส่งเวทมนต์จากบนมือลงสนามไม่เห็นไหมครับจะเป็นไปไหนก็ได้ที่เป็นเวทมนต์ ลงสุสาน อัญเชิญ monster สี่ดาวจากใน deck ได้แบบพิเศษ เจ้า Stardust Synchron เนี่ยเป็นตัวสี่ดาวนะก็อัญเชิญได้เลย เมื่อถูกอัญเชิญแบบพิเศษ เราก็สามารถเลือกเอาเวทกับดักที่มีคำว่า Stardust อ่ะอ่าตัวนี้ก็นับนะสรุป เอาจากเอ่อจาก deck ขึ้นมือได้หนึ่งใบ ผมขอเลือกเป็นเจ้าตัวนี้แล้วกัน อันนี้ผมมาแสดงคร่าวๆเฉยๆนะครับ เพราะว่าการ์ดบนมือคงไม่ขึ้นมา perfect แบบนี้ตอนเล่นจริง จากนั้นให้เราใช้การ์ดใบนี้ อ่า เลือกได้ระหว่างจะเอาจากบนมือหรือจะเอาจากใน deck บนมือผมมีเหมือนกันนะ มีเจ้าตัวนี้ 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 ซึ่งตอนนี้ผมจะขอเอาจากใน deck แล้วกัน อ่า ใน deck เนี่ยมีเต็มไปหมดเลย มังกรหนึ่งดาว ผมขอเอาเจ้าตัวนี้แหละ ไว้บนสุดของ deck นะครับ อย่างที่เอฟเฟกของการ์ดได้บอกไป ทีนี้เราก็อัญเชิญ synchro ได้เลย ตัว Stardust Dragon เมื่ออัญเชิญแบบ synchro สำเร็จ เวทต่อเนื่องทำงาน เลือกได้ระหว่างจั่วไพ่หนึ่งใบหรืออัญเชิญ monster tuner จากบนมือแบบพิเศษ ขอเลือกจั่วไพ่ครับ จั่วมาเป็นเจ้าตัวนี้ อ่า เอฟเฟกแสดงให้อีกฝ่ายดู แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ นอกจากนี้เมื่อมีตัวมองเอ่อตัว synchro ตัวเนี้ยหงายหน้าบนสนาม อัญเชิญ tuner ได้ เอ้ยไม่ใช่ อัญเชิญมังกรเลเวลหนึ่งได้หนึ่งตัว เอฟเฟกมันจะงงๆหน่อยแล้ว เริ่มเริ่มตีกันไปหมดแล้ว ตอนนี้ผมขอเลือกเป็น Stardust เสี่ยวหลงแล้วกัน องค์ประกอบครบแล้วนะครับ รวมทั้งหมด สิบ ดาว ตัวตัวการ์ดที่ใช้ในดงสุสานก็จะเป็น Stardust Illuminate นะฮะ แล้วก็จะตัวนี้ที่ remove เอ่อสั่งเวิร์ monster บนสนามแล้วเรียกแบบพิเศษ ช่างมัน เราอัญเชิญเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ Majestic Star Dragon อ่า เอฟเฟกต์เวทต่อเนื่องเมื่อทำเอ่อทำการอัญเชิญแบบ synchro ได้สำเร็จ ก็ ตอนนี้ก็คือเราเลือกที่จะจั่วไพ่ไปแล้ว เอฟเฟกต์อีกอย่างเดียวที่เราเหลือก็คืออัญเชิญ tuner จากบนมือ เห็นไหมครับว่าเราอัญเชิญตัว Wish Converging ไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าเราอัญเชิญจากเอฟเฟกต์ของมันเองไปแล้ว เราจะสามารถอัญเชิญ Wish Converging Dragon แบบพิเศษได้แค่ turn ละครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นผมขอเลือกเป็นตัว Majestic Dragon แทนเลย อ่าสิบดาวแล้วก็ Majestic Dragon ทีนี้เราก็เรียกได้แล้วครับ พระเอกของเรา Shooting Majestic Star Dragon แค่นี้เองครับ ถ้าเกิดเรามี Summoner Monk แล้วก็การ์ดเวทบนมืออีกใบหนึ่ง แล้วก็เราเรียกได้ละ Shooting Majestic Star Dragon อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวขอ restart หน่อย อันนี้ก็คือวิธีแรกคือการใช้ Summoner Monk แต่ถ้าเกิดเราเล่น deck ที่มีแต่การ์ด Stardust pure ๆเลยเนี่ย เราจะทำยังไงดี ก็ต้องพึ่งการ์ดใบนี้ครับ Stardust Illuminate ใช้ไปก่อนเลย เพื่อส่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าเอฟเฟกต์มันทำงานในสุสาน ส่ง Stardust Trail ลงสุสาน แล้วก็อัญเชิญ monster ตัวหนึ่งเล่นๆอขอเป็นตัว Flame Wheel Guard แล้วกัน แล้วก็เอฟเฟกต์ของตัว Stardust Synchron สังเวย monster บนสนาม อัญเชิญแบบพิเศษ แล้วก็เราสามารถเลือกการ์ดเวทหรือกับดักที่มีคำว่า Stardust Dragon เนี่ยขึ้นมือได้หนึ่งใบ รวมไปถึงการอัญเชิญแบบพิเศษตัว Stardust Synchron เนี่ย Stardust Trail ก็จะทำงานเหมือนกัน อัญเชิญแบบออกมาแบบพิเศษ ส่วนในเจ้านี่ก็เอาอะไรขึ้นมืออะไรก็ได้ อันนี้อันนี้ผมแค่จำลองให้ดูว่าบนมือผมก็เซตไว้ให้มันมีพร้อมไว้อยู่แล้ว ก็ขอเป็นใบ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 นี้แล้วกัน แล้วก็เนื่องจากว่าผมส่งเจ้าตัวนี้ลงสุสานด้วยเอฟเฟกต์ของการ์ด Stardust Illuminate นะครับ ตอนนี้ Stardust Illuminate จากบนมือเนี่ยผมจะใช้งานไม่ได้แล้ว แต่ว่าเรายังสามารถใช้งานเอฟเฟกต์ส่วนที่สองในสุสานได้เหมือนกัน ไม่เป็นไร แล้วก็เริ่มใช้การ์ดใบนี้ เอาจาก deck เนี่ยแหละ เจ้าตัวนี้ เหมือนเดิมเลย Synchro แต่ว่าทีนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าตัว Stardust Trail ถ้าเกิดถูกใช้เป็นส่วนประกอบ synchro ในการอัญเชิญ monster ที่มีคำว่า Warrior Synchron Stardust เนี่ยเขาจะสามารถอัญเชิญโทเค็นแบบพิเศษได้หนึ่งใบนะครับ ส่วนในเจ้าตัวเนี้ยก็เอฟเฟกต์ทำงานเหมือนเดิมเลยคือจั่วหนึ่งใบ อัญเชิญโทเค็นตอนนี้โทเค็นยังไม่มีรูปภาพ สังเกตไหมครับว่าตอนนี้ผมจั่วได้เจ้าตัวเนี้ยแต่ว่าเอฟเฟกต์ของมันในการอัญเชิญแบบพิเศษเนี่ยไม่ทำงาน ซึ่งผมไม่เข้าใจนะครับว่ามันเป็น bug ของโปรแกรมหรือว่าเป็นการ chain ที่ผิดลำดับ ถ้าจะ chain ให้ถูกลำดับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู โอเค ขอแบบไปรวดเร็วเลยนะ ปึ๊บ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 อ๋อ เปลี่ยนเป็นเซียวหลงแทนแล้วกัน ถ้าใครรู้ว่าทำไมถึงไม่ทำงานก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เออถึงไหนวะ อ่ะ อันนี้ก็อัญเชิญ ขึ้นมือหนึ่งใบ ขอใช้เลย จากใน deck ปึ๊บ อัญเชิญ สังเกตนะครับว่าหลังจากที่เราอัญเชิญเจ้าสองตัวนั้นด้วยเอฟเฟกต์ของมันเองมันจะถูกรีมูฟออกจากเกมแทนการส่งลงสุสาน ทีนี้ ถ้าเป็นการ chain ไม่แน่ใจว่าเป็นการ chain ที่ผิดหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเราทำไม่ถูกก็เอาตัวเนี้ย ขึ้นมาเป็นเอฟเฟกต์อย่างแรกเลย แล้วค่อยเป็นตัวอื่นตามมา เสี่ยวหลงก็ทำงานเหมือนกันมีเอฟเฟกต์เหมือนกัน โอเคอันนี้อัญเชิญโทเค็น เสี่ยวหลงอัญเชิญมาตั้งโจมตีแบบพิเศษ ส่วนนี้เจ้านี่จั่วหนึ่งใบ อ่ะทีนี้ทำงานแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็น bug หรือว่าเป็นการ chain ที่ผิดโอเคไม่เป็นไร อัญเชิญ ขออัญเชิญมังกรอีกหนึ่งตัว คราวนี้นี่ก็คือต้องเป็นตัว อ่า tuner อ่าใช่ต้องเป็น tuner โห ก็ไม่เคยอัญเชิญตัวนี้แบบ ทันทีเลยนะฮะ ก็มีแปด เก้าอ่ะ เก้า สิบ สิบเอ็ดอย่างนี้เป็นต้น อ่า ที่เดี๋ยวทำอะไรก็ได้ไม่มีอะไรไม่มีปัญหานะผมทดสอบเล่นๆให้เฉยนะฮะ เราจะเห็นไหมครับว่าเราสามารถอัญเชิญได้มากกว่าทางเดียวเราจะใช้การ์ด Stardust Illuminate ก็ได้หรือจะใช้ Summoner Monk ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์นะครับซึ่งผมเชื่อว่ามันมี combo อีกมากมายเลย ตอนนี้มันเพิ่งออกมาใหม่ผมก็เลยยังไม่ได้ทำการ วิเคราะห์ที่มันแน่แน่ชัดกว่านี้ว่ามีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านี้ไหมแต่ตอนนี้ผมก็คิดว่าค่อนข้างง่ายนะเพราะว่าใช้การ์ดแค่ใบสองใบเองอย่าง Summoner Monk ก็ต้องมีตัวนี้แล้วก็การ์ดเวทอีกสักใบหนึ่งบนมือ หรือถ้าจะใช้ Stardust Illuminate อ่ะคุณก็ต้องมี monster ที่อัญเชิญแบบปกติเพื่อให้เจ้าตัว Stardust Synchron ใช้งานเอฟเฟกต์ได้ อ่าเออ Stardust Stardust Synchron ก็ต้องอยู่บนมือด้วยเช่นกันนะฮะ โอเคส่วนใบที่ทดสอบต่อไปก็ตัวนี้ นี่เลือกตรงนี้เห็นไหมครับว่าเขาจะมีเอฟเฟกต์สามอย่างระหว่างเลือกเอา monster ที่หงายหน้าบนสนามอีกฝ่ายมาสวม หรือจะให้ตัวที่เราเลือกโจมตีโดยตรงหรือ ทุกครั้งที่โจมตี ทำลาย monster อีกฝ่ายได้ก็ทำ damage เท่ากับพลังโจมตี ตอนนี้ผมจะขอเลือกเป็นเอามาสวมใส่แล้วกันเพราะว่ามันสามารถใช้อันไหนก็ได้นะครับถ้าใช้คู่กับ Majestic เอ่อ Shooting Majestic Star เนี่ยก็ปิดเกมได้เหมือนกันเอามาใส่ทีนี้บนสนามอีกฝ่ายไม่มีเราตีได้เลย แต่อย่าลืมนะครับตัวนี้โจมตีได้เต็มที่สองครั้งหนึ่ง Battle Phase ก็จบเกมนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างของการอัญเชิญ Shooting Majestic Star แล้วก็การ์ดเซตใหม่ในการ support เจ้าตัวนี้นะครับ ก็หวังว่าคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้จะเข้าใจวิธีการอัญเชิญเจ้าตัว Shooting Majestic Star Dragon ที่เป็นเจ้าตัวการ์ดตัวใหม่เนี้ยได้มากขึ้นนะครับ ว่าเออมันก็มีการ์ด support ในการอัญเชิญให้มันง่ายขึ้นอีกเยอะเลยเหมือนกัน คลิปหน้าไหนๆก็ไหนๆผมนำเสนอตัว Shooting Majestic Star แล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำเสนอเป็น Stardust Dragon Buster Mode ไปเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันง่ายขนาดไหน เอาจริงตัวเนี้ยดูเก่งนะ แต่ว่าผมบอกเลยว่า Stardust Buster Mode อันใหม่นะครับ ง่ายกว่าเยอะครับ ใบเดียวเรียกได้เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาต่อคลิปต่อไปนะครับ ก็ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กด Subscribe แล้วก็ถ้าไม่ใช่กด Replay ใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ